ออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ วางแผนการเงินฉบับคนอยากมีบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้นะคะ แล้ววันนี้ออกแบบการเงินเราจะพูดกันถึงเรื่องวางแผนการเงินฉบับคนอยากมีบ้านค่ะ คงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆว่าบ้านเนี่ยเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะคะบางคนก็บอกว่าบ้านเนี่ยเป็น safe zone นะคะทำงานกลับมาเหนื่อยๆก็อยากจะมาชาร์จแบตนะคะพักผ่อนที่บ้านของเราค่ะวันนี้นะคะออกแบบการเงินก็เลยจะมาแชร์ค่ะวิธีนะคะวางแผนการเงินอย่างไรนะคะให้เราซื้อบ้านได้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าสูงสุดนั่นเองค่ะเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะเรานะคะจะต้องเลือกซื้อบ้านให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองค่ะเพื่อนๆบ้านเนี่ยก็มีหลายประเภทใช่ไหมคะมีบ้านคอนโดมิเนียมนะคะทาวน์เฮาส์ตึกแถวนะคะเราจะซื้อบ้านประเภทไหนเนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเราเนาะบางคนบอกว่ามีครอบครัวนะคะมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ามาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องครอบครัวใหญ่ต้องซื้อบ้านเนาะสะดวกสบายพื้นที่จัดสรรนะคะใช้สอยเยอะกว่านะคะหรือบางคนบอกว่ายังโสดอยู่อ่ะอยากเอาแบบสะดวกได้ไหมเดินทางใกล้ๆใกล้รถไฟฟ้าเอาเลือกเป็นคอนโดละกันนะคะก็เลือกให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะอีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ location หรือว่าที่ตั้งนะคะก็ถ้าเราเลือกใกล้ที่ทำงานใกล้โรงเรียนลูกเนี่ยก็จะประหยัดค่าเดินทางนะคะเหนื่อยน้อยหน่อยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดไปถึงกระทั่งว่าถ้าเราขายบ้านต่อนะคะหรือปล่อยให้เขาเช่าหลังจากที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยสามารถขายได้หรือว่าปล่อยเช่าได้ด้วยหรือเปล่านะคะก็เป็นปัจจัยที่ควรพิจารณาค่ะข้อที่สองเลยนะคะเพื่อนๆก็คือเราควรจะเตรียมความพร้อมในการผ่อนชำระค่ะแน่นอนค่ะชีวิตเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างเนาะบางคนอาจจะมีภาระหนี้สินอื่นๆหนี้รถนะคะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้อยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนหรือว่ารายได้แล้วนะและยังไปกู้ซื้อบ้านอีกเนี่ยต้องมีค่าผ่อนบ้านอีกเนี่ยไม่แน่นะเพื่อนๆอาจจะเจอกับเรื่องของสภาพคล่องละคราวนี้เงินใช้ไม่พอเดือนชนเดือนอาจเกิดปัญหาหนี้สินตามมาได้ต้องระวังด้วยค่ะข้อที่สามนะคะควรศึกษาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการซื้อบ้านค่ะซึ่งค่าใช้จ่ายหลักๆเลยเนาะในการซื้อบ้านก็คือเรื่องของดอกเบี้ยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะยกไปพูดกันในข้อสี่นะทีเนี้ยค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆอีกล่ะมีอะไรบ้างคะเช่นซื้อบ้านเนี่ยก็จะมีค่าจองใช่ไหมเงินจองเงินดาวน์นะคะซื้อบ้านเสร็จเนี่ยอาจจะมีภาษีบ้านด้วยซื้อบ้านเข้าไปเสร็จเนี่ยเราไม่ได้ไปอยู่เฉยๆได้เลยนะเราต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อีกใช่ไหมค่าตกแต่งอีกบางคนไปอยู่ที่เป็นหมู่บ้านมีค่าส่วนกลางซึ่งเขาเก็บครั้งแรกเลยตอนซื้อบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเอ่อเรียกว่า ประมาณค่าใช้จ่ายพวกนี้ไว้ด้วยนะคะและค่าใช้จ่ายสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่หลายคนอาจจะลืมไปนะคะนั่นก็คือเอ่อค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อเวลาเราซื้อบ้านค่ะค่าใช้จ่ายส่วนนี้สามารถที่จะบวกเพิ่มไปกับตอนตอนขอสินเชื่อเลยเนาะแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ถ้าเกิดเราเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วเราเป็นอะไรไปเนี่ยก็มีเงินเอาไว้ซื้อบ้านผ่อนชำระบ้านจนหมดให้กับคนข้างหลังได้นะคะข้อที่สี่ค่ะอันนี้สำคัญเลยมาเปรียบเทียบเรื่องอัตราดอกเบี้ยก่อนขอสินเชื่อค่ะ ดอกเบี้ยบ้านนะคะเพื่อนๆจะเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะนั่นก็คือเพื่อนๆจ่ายต่อเดือนหรือว่าผ่อนชำระต่องวดเนี่ยเท่ากันทุกงวดนะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปตัดเงินต้นกับดอกเบี้ยเท่ากันเนี่ยเขาจะตัดแบบว่าพอเราจ่ายไปแล้วตัดเงินต้นนะคะเงินต้นเหลือเท่าไหร่ก็เอาไปตั้งต้นแล้วก็คิดดอกเบี้ยในงวดต่อๆไปที่เราเรียกว่าลดต้นลดดอกนะคะอันนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างไปพร้อมกันนะคะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดพวกแอปพลิเคชันที่เป็นเอ่อ financial calculator นะคะมาใช้ได้เลยไม่ยากนะคะแล้วก็เลือกที่หัวข้อ loan calculator นะคะเดี๋ยวจะจะขึ้นรูปให้ดูนะคะจากนั้นก็กรอกตัวเลขไปเลยค่ะสมมุตินะคะว่าเพื่อนๆซื้อบ้านที่ราคาหลังละสามล้านบาทเนาะดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดเราอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เราผ่อนระยะเวลาผ่อนเนี่ยค่ะก็สามสิบปีเลยพอกด calculate ออกมาค่ะตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเราจะต้องจ่ายต่อเดือนนะคะเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเพื่อนๆก็ต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราจะจ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน ทุกเดือนเนี่ยเราไหวหรือเปล่านะคะเราแบบติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะคะและจากตัวเลขนะคะเห็นว่าราคาบ้านสามล้านนะเพื่อนๆแต่ถึงเวลาจ่ายจริงเพื่อนๆจ่ายที่ห้าล้านเจ็ดแสนกว่าบาทเห็นไหมเรื่องของดอกเบี้ยเข้ามามีผลละดังนั้นนะคะก่อนขอสินเชื่อเนี่ยเราก็มาเลือกมาพิจารณาดีๆเอ๊ะธนาคารไหนเขามีแคมเปญมีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจนะคะเลือกจัดสรรให้ดีนะคะตรงนี้ค่ะก็ถ้าเราวางแผนก็จะช่วยประหยัดไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ข้อที่ห้านะคะควรใช้ตัวช่วยผ่อนบ้านให้หมดไวขึ้นค่ะตัวช่วยนี้ก็จะมีสามข้อด้วยกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเราอาจจะจ่ายเงินนะคะต่อเดือนมากขึ้นโปะเพิ่มต่อเดือนนะคะจากตัวอย่างเดิมเลยเพื่อนๆสมมุติว่าเอ่อแต่เดิมเราจ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทใช่ไหมคะถ้าเราบอกว่าเราจ่ายเพิ่มอีกสักเดือนละ ห้าพัน บาทอ่ะ จิ้มตัวเลขไปเลยนะคะจ่ายเพิ่ม ห้าพัน บาทกด calculate ออกมานะคะจะพบว่าเอ่อเราก็จะจ่ายเพิ่มจากเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยเป็นประมาณเดือนละประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะคะเราจะประหยัดดอกเบี้ยบ้านไปได้ถึง หนึ่งล้านสองแสน กว่าบาทเลยนะเพื่อนๆและก็ยังผ่อนบ้านหมดไวขึ้น สิบสอง ปีค่ะโอ้น่าสนใจนะประหยัดเงินได้เป็นล้านเลยนะเพื่อนๆก็ต้องแบบลองดูว่าเอ๊ะทำยังไงนะเราจะเก็บเงินยังไงมาเอ่อผ่อนบ้านโปะบ้านมากขึ้นให้บ้านหมดไวนะคะตัวช่วยที่สองเลยนะคะก็คือบางคนค่ะอาจจะเลือกแบบเอาเงินก้อนไปโปะอาจจะได้โบนัสหรือว่าบางคนอาจจะลงทุนเนาะในหุ้นหรือว่ากองทุนรวมที่แบบเขาให้เงินปันผลบางคนบอกว่าอาจจะเอาไป reinvestment ลงทุนต่อแต่บางคนบอกเลือกเอามาโปะบ้านได้ไหม ก็ทำได้เช่นกันนะคะ เงินส่วนนี้ค่ะก็จะมาช่วยปิดบ้านทำให้เพื่อนๆประหยัดดอกเบี้ยได้ค่ะ และตัวช่วยที่สามนะคะ เป็นตัวช่วยที่หลายคนคุ้นเคยเลยก็คือการทำ refinance หรือว่า retention บ้านนะคะ สองตัวนี้ต่างกันยังไงเอ่ย refinance คือการที่เราไปขอสินเชื่อกับธนาคารใหม่เลย ย้ายไปที่ใหม่เลย แต่ว่า retention นะคือการที่เราขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะกับธนาคารเดิมค่ะ ซึ่งข้อดีข้อเสียคือถ้า refinance บ้านเนี่ยเราอาจจะได้โปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะคะเพราะว่าที่ใหม่เขาก็อยากจะดึงดูดให้เราเข้าไปหาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรา retention เนี่ยข้อดีคือเราไม่ต้องยุ่งยากเรื่องเอกสารไม่ต้องมาเตรียมเอกสารทำใหม่นะคะแต่ว่าเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าเครดิตของเราแหละว่าธนาคารเขาจะปรับลดให้เรามากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาเลือกดูแต่ว่าสิ่งสำคัญไม่ว่าจะ refinance หรือว่า retention เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเครดิตทางการเงินของเราค่ะ ถ้าเราเครดิตเสียเนี่ยไม่ว่าจะไปขอ refinance หรือ retention อาจจะทำได้ยากนะ ดังนั้นการรักษาเครดิตทางการเงิน การวางแผนการเงินถึงเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นมากค่ะเพื่อนๆอ่าการมีบ้านเนี่ยค่ะอาจจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะคะเพื่อนๆก็ลองดูค่ะนำห้าข้อนี้นะคะไปวางแผนนะคะเพื่อจะซื้อบ้าน หลายคนอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยได้เยอะมากเยอะกว่าหนึ่งล้านสองแสนที่จะพูดถึงก็ได้ลดได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เล่าให้เจอฟังบ้าง พบกันครั้งหน้านะคะกับออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้วันนี้สวัสดีค่ะ
Stay Invest ลงทุนในกองทุนที่ร่วมรายการ และกรอกโปรโมชั่นโค้ดรับหน่วยลงทุนกองทุนรวม เค เค พี จี เอ็น พี มูลค่า หนึ่งร้อย บาทได้ที่ KKP Mobile
ลงทุนกองทุนได้หลากหลาย ตามเป้าหมายที่คุณต้องการผ่านแอป KKP Mobile ดาวน์โหลดแล้วลงทุนกันได้เลย